จบอย่างสวยงามในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพทั้ง 2,100 ท่านนะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับ ใครที่มอบมาลัยให้ก็ เท่าไหนก็ขอให้ทวีคูณกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ คนที่ไม่ได้ให้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เพราะว่าผมไม่หวังตรงนี้อยู่แล้ว ผมหวังแค่มามอบความสุขก่อนที่ทุกคนจะเข้านอนกันนะครับ มาคุยกันหนุกหนานนะฮะหายคิดถึงกัน นะครับ ส่วนมาลัยที่ได้มาผมก็แน่นอนครับ ผมก็จะเก็บไว้คนเดียว แล้วก็จะไปซื้อของที่ผมอยากได้นะครับ ผมก็จะไม่โอนให้บัญชีแม่ เลยครับ เพราะผมเป็นเด็กที่กตัญญูกตเวที นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งบาป เอ้ยยิ่งพูดยิ่งบาปยังไงไม่รู้ชักกล นะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับ ฝันนะครับ ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนนะฮะ ไม่พอนะครับ ก็ขอให้ได้เงินล้านร้อยล้านพันล้านนะครับ แล้วก็แบ่งกันด้วยนะฮะใครที่มีพันล้านนี้ก็แบ่งกันนะครับเผื่อเก็บไว้คนเดียวแล้วมันเหงานะฮะก็แบ่งกันได้นะครับผมก็จะช่วยใช้ตรงนี้ได้นะฮะนี่ยิ่งพูดก็ยิ่งเป็นคน มักมากๆนะฮะในเรื่องของเงินตรา โอเคครับ 4 ทุ่มแล้วนะครับ2 นาที ก็ขอให้ทุกท่านนะครับฝันดีนะครับหลับก็ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนนะครับ ไม่พอเงินล้านไปเลยนะฮะ อันงกนะ <laughs> mini heart ก่อนนอนได้ไหมครับได้แน่นอนครับ เอาให้ทุกท่านนะครับฝันดีนะครับคืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา ดอมอันพันล้านนะครับโอ้โหชัดเจน <laughs> เห็นทุกคนมีความสุขก็โอเคแล้วครับผมมีหน้าที่ เอาเสียงเพลงมาแลกกับรอยยิ้มทุกท่านเฉยๆ ในเมื่อทุกท่านมีความสุขกับเสียงเพลงของผมก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เสียแรง ที่ผมได้ตั้งใจมอบให้ในวันนี้นะฮะ ใครที่กำลังเจอปัญหา ชีวิตหรือว่าปัญหาที่แบบกำลังเครียดหรือว่าอะไรก็ ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านครับ ว่า เราถือทุกอย่างแล้วไม่ได้มันหนักเนาะ ก็ให้ทุกท่าน โฟกัสว่าใน1วันทุกคนมีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมงนะครับลองเจียดเวลาที่ตัวเองกำลังเศร้าอยู่สัก1ชั่วโมงมายิ้มให้ตัวเองดูนะครับ ลองยิ้มหน้ากระจกดูครับจะรู้ตัวเองอ่ะยิ้มสวยแค่ไหนยิ้มหล่อแค่ไหนนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในกระจกเนี่ยคนที่ยิ้มให้ตอนนี้เขานั่นแหละจะอยู่กับเราตลอดชีวิต ครับผมฝากไปด้วยครับอย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดครับใช้ชีวิตให้มีความสุขนะฮะ ว่า เรา ไปฟุ้งซ่านกับอนาคตมากไม่ได้ อนาคตเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนแต่ว่าสิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน ใช่ครับฝันดีทุกคนนะครับผมนะ คืนนี้ ทุกคนมีความสุขก็โอเคเลยครับอย่าลืมยิ้มให้ตัวเองในทุกๆวันนะครับ เพราะว่ารอยยิ้มของทุกๆคนมีความหมายกับโลกใบนี้มากๆสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ ยิ้มกวาดตลาดเหรอครับอ่ะ จ่ายมาค่าแผงเราชนะ โอเคไหมครับชื่นใจนะ แล้วทุกคนครับ I love you แล้วเจอกันใหม่นะฮะในไลฟ์สดครั้งหน้า นะครับ บ๊ายบาย see you เครียดมากครับหนักขึ้นแม่ไปเครียดครับนั่นแหละคือความสุขเพราะเรากินของอร่อยไงแม่นะ แม่กินเค้กวันนั้นนะสิที่มาล่อหนูอะนั่นน่ะก็คือเป็นตอบสนองแม่ให้น้ำหนักขึ้นนี่ไง บ๊ายบายครับทุกคนครับสวัสดีครับไปจริงๆแล้ว See you again.